โอ้ยไม้มันร้อน โอ้ มันพูดนานๆแล้วมันร้อน ฮะ ไม่เป็นไรก็ทนไปจนกว่ากูจะตายอะแหละแต่ใครไม่ได้ระวังตัวเขาไม่ต้องไปฝึกแต่ตำรวจควรจะไปฝึกนะครับ มาเลยมาเลย นะ ไอ้สัตว์ มึงจะเพี้ยนไปหรือเปล่าเนี่ยหิ้วตะกร้าหมากด้วย แล้วมีหมาเดินตาม 5-6 ตัว บอกไม่ใช่ปล่อยวางจะไปบวช บอกมึงอย่าเพิ่งไปบวชไอ้เหี้ยเกษียณแล้วกลับมารับใช้บ้านเรา นะครับ พูดแรงหน่อยได้ไหมครับอย่าเสือกเอานิ้วเข้าไปในโก่งไก นิ้วชี้อย่างเงี้ย ดัชนีไฉไลเลย ไม่ใช่เอาเข้าไว้ปุ้งเข้าไปแล้ว ดัชนีไฉไลโดยเฉพาะ คนที่เพิ่งเริ่มใช้นะครับ ตึ๊ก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 ยิงซ้ายก็ได้ขวาก็ได้นะครับ เวลาจำเป็นจะต้องยิง ไม่ต้องไปเร่ง ทิ่มไปที่เป้าหมาย ทิ่มไปที่เป้าหมาย ยิงแม่นเลยพยายามฆ่าพอนั้นถวาย20 นัด และให้การกับตำรวจว่าตกใจสั่นไปหมดเลย แต่ที่จริงอย่าไอสัตว์ยิงให้เละเลยมึง นะครับ เราจะยิงได้กรณีไหน กรณีที่เป็นอันตรายใกล้ถึงแก่ชีวิตเข้ามาในห้องนอนแล้ว ไม่ต้องไปถามว่านั่นใคร ถ้าบุกเข้ามาในห้องนอน ยิงแม่นเลย เผื่อมันเป็นผัว ปรากฏว่าไอ้นี่เป็นคนบ้าโรคจิตติดยาบ้าอยู่ข้างบ้าน แล้วมันบุกเข้ามาในห้องนอนผู้หญิงอยู่คนเดียว ปืนก็ไม่มี มีดก็ไม่มี ทำไง ใครรู้บ้าง ใครรู้บ้าง ห้องนอนแล้ว ติดคุกไม่ได้ หลักนะครับเราไม่ได้ไปก้าวร้าวเขาแต่มึงมาก้าวร้าวกูบุกมายันห้องนอนกู นะครับ ให้เดินใจนิ่งๆอย่าเพิ่งแจ้งตำรวจ มีดไม้อะไรให้สะอาด แล้วก็ เอาไปให้มัน ตำรวจจะได้มีทางช่วยพวกเราได้เขารู้ว่าเราเป็นคนดีไอ้นี่คนร้ายติดคุกมา5 ครั้งแล้วบ้ายาแล้ว มันไม่มีก็ต้องหาให้มันก็พูดอย่างนี้แหละใครจะว่า จะมองข้างล่างโอ้โหของเรวัตนี่ ใช่ไหม มองไปที่ทางท่านนายกพลเอกสมศักดิ์มีแต่พุง อ่ะ เมื่อกี้เขาบอกว่าเขาพกงั้นได้ใช่ไหม ผมให้ท่านนายกมาพกงี้บ้างเนี่ยเงิน 4,000 ซื้อได้หนึ่งเป็นข้าราชการของรัฐรับสินบาทค่าสินบนเกินกว่า 3,000 บาทผิดไหม ผิดมึงต้องไปปปช.เพราะนั้นไม่เป็นไรครับท่านผู้กำกับเดี๋ยวผมไปรอท่านก่อนแดน 5นะครับเรือนจำบางขวาง ผู้กำกับไม่ช่วยแล้วไปหาท่านในอำเภอ นี่ไม่ได้พูดตลกนะ ผมจะเอาเงินไปให้ผู้กำกับเลย ผู้กำกับครับผมช่วยเป็นสวัสดิการโรงพัก 5,000 ครับ 4,000 ครับ 4,000 ต้องให้ทำไมต้องให้ 4,000 ถ้าเป็นผมนะผมเสียเงิน 8,000 ให้ท่านในอำเภอ 4,000 ให้ท่านผู้กำกับ 4,000
ท่านเรวัช
นะ
ผมเป็น FC ท่านถ้าพูดกับท่านพอพบได้ไหมครับ
เดี๋ยวกูจะบอกวิธี สมมติผู้กำกับท่าตะโกคนนี้คบได้แต่เราไม่รู้ว่าจะโดนย้ายเมื่อไหร่อาชีพตำรวจเป็นอาชีพมีบาป คนโดนร้องหรือต่างหน่วยมาจับ การพนันออนไลน์ไม่รู้ว่าเล่นตรงไหนก็ไม่รู้